ก่อนจะมีโควิดก็ต่อเดือนก็จะมีอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ งานครับ ก็จะมีงานทุกวันวันละสองงานบ้างสามงานบ้างครับ ก็จะมีเรื่อยๆมีตลอดครับ แต่พอเริ่มโควิดเข้าปุ๊บช่วงแรกเลยก็เขาปิดประเทศก็คือไม่จัดอะไรไม่ได้เลยก็คือ งานก็หยุดยาวหยุดยาวไปเลยครับ แล้วทีนี้คนในวงก็บางคนก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวบ้างไปรับอะไรเป็นอ่าเป็นครูบ้างไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะไปด้านนู้นกันแล้วทีนี้ก็เหมือนรวมตัวกันใหม่แล้วก็ทำใหม่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิธีทำขวัญนาคครับแล้วก็เทศน์มหาชาติพิธีบวงสรวงอะไรของจังหวัดเนี่ยแหละครับแล้วก็งานศพครับไปบรรเลงตอนกลางคืนแล้วก็เผาด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ครับงานแต่งกลองยาวรับหมดทุกงานครับสวัสดีนะครับชื่อนายกิติศักดิ์ชูจิตครับ ก็ตอนนี้อยู่แถวบ้านอยู่แถวมอนเรศวรครับทำอาชีพอ่าเล่นดนตรีครับผมดนตรีไทยครับส่งผลก็อยู่ในระดับมากครับเพราะว่าสมาชิกส่วนใหญ่ก็บางคนไม่ได้เรียนแล้วอาชีพหลักก็คือเล่นดนตรี เหมือนลิเก ก็ ไม่สามารถหารายได้เสริมเพราะว่าอาชีพหลักก็คือเล่นลิเกอะไรเงี้ยครับแล้วดนตรีก็เหมือนกันครับคนกงคนแก่อะไรเงี้ยครับ ที่เขาอาชีพหลักเป็นนักดนตรีก็จะ อันนี้หน่อยแล้วก็ถ้าอย่างคนที่รับราชการเป็นครูไปแล้วแล้วก็มารับจ็อบอะไรเงี้ยครับก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ใช่ครับ แต่สำหรับนักดนตรีก็คือหนัก ตอนนี้ก็สถานการณ์ก็เริ่มสามารถรับงานได้แล้วครับแต่ว่าเจ้าภาพบางส่วนก็ยังกลัวกลัวที่แบบ จะเอามาติดกันอีกอะไรเงี้ยครับยังไม่ค่อยกล้าที่จะหางานยังไม่ค่อยกล้าที่จะจัดงานอย่างเงี้ยครับอยากเขาคงอยากให้แบบหายขาดไปก่อนอย่างเงี้ยครับในจังหวัดก็ ก็อยู่ในระดับ หกสิบสี่สิบแล้วนะครับ ก็คลายคลายมาจากเมื่อก่อนที่แบบปิดไม่ให้ทำอะไรเลยตอนนี้ก็ให้คลายจากงานนู่นงานนี้ได้ไปแล้วครับผม ก็ดีขึ้นกว่าเดิมครับก็อยากให้เขาเห็นความสำคัญของแบบ คนที่เขา ไม่ได้มีอาชีพเงินเดือนแบบ ข้าราชการให้แบบ มาช่วยกันมาช่วยดูแลในภาคศิลป์ศิลปะวัฒนธรรมของอะไรอย่างเงี้ยครับให้มาช่วย ว่าขาดด้านใดด้าน เงินทองหรือว่าด้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยครับผม